ไปจอปึ๊บ control นะครับเป็นต้นไหลไปตามที่เราสะดวกนะ ปืนเนี่ยจะต่างจากมีด ปืนเนี่ยเขาอาจจะอยู่ที่เขา หรือนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยได้ทั้งนั้นแล้วแต่เพราะฉะนั้นเวลาเราจะปลดอาวุธนะครับทุกชนิดเลยนะครับทุกชนิดเลย ต้องกะด้วยสายตาว่าข้อมือเราเนี่ย มันแตะไหล่เขาได้กะ เพราะว่าเวลาเราจะจับเวลาเราจะปลดอย่างเงี้ยเราจะจับหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะเสี่ยงดังนั้นเขาจะดึงกลับเขาจะลดระดับได้ดังนั้นเพื่อให้เวลาเขาทำพฤติกรรมแบบนี้เราจะได้พ้นนะครับอย่างเช่นสมมติว่าพอครูเข้าพอดึงกลับ เห็นไหมเป็นต้น เราก็ยังได้ แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ไกลอย่างเช่นระยะเนี้ย เราอยู่ไกลเห็นไหมสมมติว่าครูหลบหลีกถูกต้องพอดึงกลับ เห็นไหม มันก็พอเราจะปลดปั๊บเนี่ยมันก็ยังเสี่ยงอยู่ นะครับยังเสี่ยงเพราะฉะนั้นให้มันชัวร์ไว้ก่อนต้องแต่เราจะโฟกัสเฉพาะตอนที่ปากกระบอกปืนจ่อเราเท่านั้นพอเขายกปั๊บเข้า เห็นไหม ปลดอาวุธ นะครับนี่คือวิธีของมันเห็นไหมปากกระบอกปืนเข้าหาเขาเรา control นะ โยกและดัน นะ เคลียร์ แค่นั้นไปจอปึ๊บ control นะครับเป็นต้นไหลไปตามที่เราสะดวกนะ ลงนะครับ control นะได้ จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาคู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้